สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ เมื่อวานนะครับแอดก็มัวแต่เดินทางนะครับ ไปศรีสะเกษแล้วก็ยโสธรนะครับ ก็เลยไม่มีคลิปมาฝากเพื่อน FC เนาะ แต่เพื่อน FC ก็น่าจะโทรมากันเยอะเนาะ ก็พอดีเสียงรถฮาร์เลย์ดังมากนะครับ เป็นรถที่เสียงดังนะครับ ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยเนาะ ก็วันนี้แอดมาตามฝันคุณยายนะครับ แล้วก็ โอ้ เพื่อน FC ก็เรียกว่าอยากให้แอดชี้แจงเนาะ ก็ทีแรกแอดว่าจะไม่พูดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเพื่อน FC ฟังความข้างเดียวเนาะ ก็แต่ไหนๆ ก็จะได้ชี้แจงไปเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระเนาะ ก็พระอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญเนาะ แจ้งรายชื่อผู้ช่วยแล้วก็ยอดที่บริจาคสร้างโบสถ์นะครับ ก็ส่วนในเรื่องของพี่ฟ้าเนาะ ที่ว่าแอดไม่ได้ลงคลิปนะ ก็ตามที่แจ้งตามไปใน แอดแจ้งในกลุ่มไลน์เนาะ แล้วก็ตามที่เพื่อน FC โทรมาถามเนาะ ก็จริงๆ แอดกับพี่ฟ้าไม่ได้มีอะไรผิดใจกันเลยนะครับ ก็วันนั้นวันที่ถ่ายคลิปที่รถพี่ฟ้าหาย 3010 เนาะ ก็ปรากฏว่าแฟนพี่ฟ้าก็อาจจะเมาเนาะ แกก็มาโวยวายเนาะครับเนาะ ก็แล้วก็มีคำพูดที่แบบจะออกไปแนวลักษณะข่มขู่นิดนึงเนาะ แอดก็เลยว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย แอดก็ต้องหยุดลงคลิปพี่ฟ้าเนาะ ก็ต้องขออภัย FC พี่ฟ้าทุกท่านด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คือแอดพูดในคลิปยังไง ตามโทรศัพท์ยังไงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อน FC ก็ไม่ต้องเชื่อแอดก็ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละครับเนาะ ก็เราก็สู้ต่อไปครับ ก็ยังไงความฝันก็เราก็ค้นหากันต่อไปนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ความฝันของคุณยายนะครับ ก็เราเข้าเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็คุณยายฝันว่า แกได้ไปยังที่บ้านนะครับ บ้านหนึ่งนะครับ ทีแรกแกคิดไม่ออกหรอกว่า เอ๊ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านใครนะครับ แกก็ได้ยินแต่คน จะว่าคนไหม ไม่น่าใช่เนาะ แกคิดว่าประมาณว่าตรงนั้นเป็นเหมือนศาลเจ้าที่นะครับ ศาลเขาเรียกศาลตาหลักประจำหมู่บ้านเนาะ ถ้าเป็นเมืองเขาก็น่าจะเรียกหลักเมืองอะไรเงี้ยนะ ตาหลักนะครับ ก็เหมือนมีงานจัดงานอะไรกัน พูดจาเซ็งแซ่นะครับ และตรงใกล้ๆ บ้านตรงนั้นนะ คุณยายก็ทีแรกยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ เป็นบ้านใครนะครับ แกมองไปเห็นเขาเอาไก่นะครับ ทีแรกเห็นไก่สองตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้ <coughs> ยังมีชีวิตเนาะ ส่วนไก่อีกตัวหนึ่งก็เขาฆ่าแล้วก็ถอนขนแล้ว เอามาลนไฟนะครับ คุณยายก็มองดูนะครับ มองดูแล้วก็ เอ๊ะ แปลก ทำไมเขาลนไฟ เขา <coughs> หมุนไก่นั้นเป็นรูปวงกลมเนาะ หมุนเป็นรูปวงกลมวงกลม แล้วก็ในฝันคุณยายก็เริ่มนึกคิดออก เอ๊ะ บ้านใครนะ ไปอยู่ใกล้ใกล้บ้านตาหลัก แกก็จำได้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านเลขที่ 10 เนาะ แล้วก็ไม่รู้ใครแหละเอาไก่มาลนไฟมาถอนขนนะ แล้วก็หลัง คือใกล้ๆนั่นแหละ บ้านหลังนี้อยู่ติดกับศาลตาหลัก ก็คุณยายก็ได้ยินเสียงคนพูดแบบเหมือนเขาประมาณว่า เหมือนมีงานฉลองงานกินเลี้ยงอะไรสักอย่างนี่แหละครับเนาะ คือแล้วคุณยายก็มองไป มองจากบ้านเลขที่ 10 เนี่ยไปก็เห็นว่า คนในนั้นนะมีแต่คนโบราณนะครับ แกบอกว่าคนโบราณนะ ไม่รู้จักเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่า งวดนี้นะ น่าจะได้กินไก่สักตัวหนึ่งนะครับ ก็ เขาบอกว่า แล้วก็พูดขึ้นว่างวดเนี้ยล่างน่าจะ 57 นะครับ แล้วก็คนอีกคนก็ตอบเหมือนพูดแล้วก็ตอบกันว่า โอ้ ถ้าเลขนี้ออก คงได้กินไก่แน่นอนอะไรเงี้ยนะ คือคงได้กินไก่นะครับ อันนี้คือเลขล่างนะครับ เขาบอกเป็นเลขล่างเลยนะครับ 57 นะครับ เพื่อน FC เนาะ ส่วนอีกเลขหนึ่งที่คุณยายตีเนาะ คุณยายก็ตีเป็น นี่นะครับ คุณยายตีเป็น 109 นะครับ หรือท่านใดอาจจะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเป็นบ้านเลขที่ 10 แล้วเขาเอาไก่มา ไก่ตายเลยเนาะ ไก่ตายก็ 90 ได้เนาะ แต่บ้านเลขที่ 10 อาจจะสลับตำแหน่งกันยังไงก็ได้นะครับ เพื่อน FC ก็ลองดูเนาะ อันนี้คุณยายก็ตีเอาเองเนาะ 109 นะครับ ส่วน 57 นี่คือเขาพูดเองในฝันเนาะ ก็น่าจะเป็นตาหลักเจ้าที่เจ้าทางเนาะ ประจำหมู่บ้านนะครับ ก็เพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูก่อนนะครับ เผื่อจะมีอะไรยังไงเปลี่ยนแปลง แอดก็จะติดตามมาให้เพื่อน FC ทราบนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ยังชื่นชอบความฝันของคุณยายนะครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ